อ่ะสวัสดีกันวันนี้นะครับนี่ที่เห็นนี่คือหอยเชอรี่นะครับนี่ เอ่อ นี่ครับตัว ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ ปล่อยธรรมชาตินะครับ อันนี้ไม่ได้ ไปเลี้ยงไม่ได้ไปขังไม่ได้อะไรนะครับ เป็นบ่อธรรมชาติล้วนๆนะครับ นี่เป็นนาบัวนะครับ แล้วก็ มีหอยเชอรี่เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ๆ มีแม่ค้านะครับสนใจสั่งมาจำนวนมากเลยนะครับ ก็เริ่มแรกจากไม่ได้คิดว่า จะจะ ขายเป็นอาชีพอะไรนะครับ ก็พอดี เก็บเก็บเก็บไปแล้วก็เอาไปทานเอาไปต้มเอาไปกินกัน คราวนี้ แม่ค้าก็รู้ว่าที่นี่มีหอยเชอรี่เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยสั่งมาวันนี้สั่งมาอีก จำนวนมากพอสมควร ช่วงนี้สงกรานต์นะครับ ไม่ได้เก็บบัวสามวันนะเก็บหอยเชอรี่แล้วกันนะครับ อืม ครับ นะครับมีทั้งแบบสดเลยเนาะแม่ค้าก็สั่งไปคนกินก็สั่งไป นะครับโลก็ราคาไม่แพงอะไรนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบแกะก็มีนะครับ แช่เอาไว้ แม่ค้าก็สั่งมาเอาไปตำส้มตำเอาไป ลวกทำน้ำจิ้มก็อร่อยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเก็บหอยเชอรี่กันก่อน นะครับ เดี๋ยวว่ากันนะครับ อยากดูแบบต้ม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าเขาแกะเขาต้มกันแบบไหน โอเค วันนี้เดี๋ยวเก็บหอยเชอรี่กันดีกว่าครับผม